ฮัลโหล วันนี้นิชามาแนะนำบ้าน ไม้พื้นประดู่นะคะ ไม้พื้นประดู่สวยๆกันเลยนะคะ หน้าสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ แต่ยาวสามเมตรนะคะ ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะ หนาสามเซนนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ นี่นะคะ พื้นประดู่นะคะ พื้นประดู่สวยๆจะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองแผ่นนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาทางนี้จะเป็น ไม้รวมนะ ไม้รวมยาวอยู่นะคะ แกเอาแบบนั่น เสือน้ำมันเนาะคะไม้ยาวนะคะ จะเป็นไม้รวมคือไม้ มะค่านะคะมะค่าแล้วก็ ไม้สะเหลานะคะแล้วก็ไม้กันเหลือง นะคะแล้วก็ไม้มีไม้ตะแบกนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ไม้ก็คือจะประมาณนี้นะคะ ไม้แบบไม่ได้ใสไม่ได้อะไรนะคะนะ แล้วก็จะมี เสานะคะ หลังนี้นะคะ เสาจะเป็น เสาหน้าเจ็ดนะคะ นะคะหน้าเจ็ด หน้าเจ็ด ยาวสามเมตรนะคะ เสาดั้งนะคะ แล้วก็ เสาช่วงข้างๆจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะ นะคะทั้งหมดจะมีอยู่สิบแปดนะคะสิบแปดต้นนะคะ เสาไม้แดงทั้งหมดนะคะ เครื่องก็จะเป็นไม้รวมนะคะ เครื่องจะมีตั้งแต่ประดู่ไม้แดงไม้เต็งนะคะรวมๆกันไปนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ค่ะส่วนราคาเดี๋ยวนิชาจะมา อ่า อัพให้นะคะ เดี๋ยวนิชาขอไปคิดก่อนนะคะ กว้างยาวยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่หลังนี้กว้างนะคะ เสาทั้งหมดสิบแปดต้น กว้างอยู่ค่ะ กว้างมาก กว้างมาก เดี๋ยวนิชาขอไปวัดนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ นำเสนอไปนะคะ หลังนี้นะคะนะ